ท่านด้วยนะ วันนี้อยู่กับผมคนเดิมผู้มากับเบคอนฮอทดอก เนี่ยที่มันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ในรูปด่านดาบเนี่ย มันแปลไทยโคตรโง่เลย ไปตก โอ้ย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 อ๋อ วันนี้ผมจะมาเล่นอีกประมาณ อุ้ยตรงไหน อ๋อนี่ เกิดอย่างใกล้ โอ้ย กระตุก เกิดอย่างใกล้เลย ก็ผมไปฝึกมานิดหน่อยนะ ที่จริงไม่ได้ฝึกหรอกเลย ไปแอบดูคนมา เออ ช่างมัน <laughs> เออ มา สามรอบพอ เว้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่เป็นไรครับ ผมรู้ทางลัด เข้าไปเดี๋ยวเฮ้ย ผมรู้ทางลัดครับ ผมเล่นมาบ่อยมาก ผมเลยรู้ทางลัด เพราะว่าผมเล่นโคตรบ่อยเลย โอ้โห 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 ชิต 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 เพื่อน <laughs> เอามาให้เพื่อน <laughs> ล่อมาให้เพื่อน ผมนี่มัน ล่อมาให้เพื่อน สุดยอดเลย อยู่ไหนอีกไหม อยู่นั่น ไป ไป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 วิ่ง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  ชุบ อ่า มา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  โอ้ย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  เต้นรอดีไหมเนี่ย มาลุยกันเลย อีเวท อีเวท มันก็อัปเดตนะครับ อัปเดต แล้วก็เพิ่มแมปมาประมาณสามแมป ชิต ชิต อีเวท มันอัปเดตนะครับ แล้วมันเพิ่มแมปมาสามแมป ก็มีสวนสนุก มีแมปต่างๆ และที่ผมทึ่งมากเลยก็คือ ผมเล่นไปมาเจอไอ้นี่ด้วย เจอ hitbox ของ Nextbot ซึ่งบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก เพราะมันจำ เพราะมันทำให้ผมจดจำในครั้งนั้น และทำให้ผมรู้ว่า hitbox มันอยู่ตรงไหน ใช่ แต่ถ้าปิงใครถึงสองร้อยก็หลบกัน ก็หลบอย่างนั้นไม่ได้ เนี่ยปิงผมเนี่ย อืม อืม จิต มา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  โอ้ย อะไรเนี่ย ช่วง ช่วงนี้ใครก็รู้ ใครๆก็รู้นะว่าผมป่วย อาบน้ำเสร็จทีไรคือจามทุกครั้ง ไม่ใช่ชา ไม่ใช่จามธรรมดาด้วย ประมาณอาบน้ำเสร็จจามสี่ห้ารอบ ตอนแต่งตัวคือจามแน่นอน แต่งตัวเสร็จคือจาม เนี่ยปิงผมร้อยกว่าๆเนี่ยแหละ มันจะหนี Nextbot ไม่พ้น จบยังเนี่ย ไม่ได้เอานาฬิกามาด้วย ชิด ชิด จีส ใครอยากแอดผมมาก็ดูชื่อเอาละกัน Artty L U R I K U K I A R T แล้วก็ underscore แล้วก็ L U R I K U K I แต่ต้องทักคอมเมนต์มาด้วยนะว่าต้องอยากแอดพี่ คือต้องทักคอมเมนต์มานะ ไม่ใช่แบบแอดมาเลยไม่บอก ไม่บอกผม คือ แอดมาแล้วไม่บอกผมอะ คือยังไงผมก็ไม่กดรับอยู่แล้วอะ แล้วคือต้องบอกชื่อมาด้วย ถ้าแอดมาแล้วไม่บอกชื่อแล้วไม่ ไม่บอกว่าแอด ไม่บอกแล้ว ไม่บอกว่าตัวเองจะแอด ผมไม่รับอะ ผมกด cancel ชิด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 มาไหม มาไหม มาไหม ให้มันสร้างอะไร โอ้โห คิดว่าเราจะกันได้เหรอเพื่อน หาช่วยกันให้ก็ได้ ตรงนี้ ถามว่าผมได้สีทองมาจากตอนไหน ก็ซื้อมา ก็ซื้อมาเมื่อสองวันที่แล้ว ใครที่เห็นคอมเมนต์เมื่อวานก็น่าจะรู้นะว่าผมเปลี่ยนมาทำคลิปวันเสาร์แล้วนะ เพื่อน ไปเพื่อน ไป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 เพื่อน ถ้าผมตายที่ผมต้องกดเมนูไปซื้อมา เพื่อนมันกันไม่ได้หรอก แต่ก็ช่วยให้ก็ได้ อ่ะเรียบร้อย เหลือห้าสิบสามบาท <gasps> รู้ฮิปบล็อกหมดแล้วจ้ะ แอ ล่วง เอ้า มันไม่กดแครี่ไป เพื่อน help me ชิดชิดโคตรทำลายสมองชิด ชิด
It was for the greater good, ma'am.
หลบทันทีดีทันใจ เอ้ย เมื่อกี้เกือบตายเลย ดีนะเขากด <gasps> ไปแล้ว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 จ้าไปแล้วจ้าโอ้ยเกือบตกแล้ว เกือบตกแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า อะไรแดงๆ อ๋อหน้าจอ ไม่ใช่ว่าอะไรแดงๆที่กล้อง เจอแมลงสาบกลางปีกว้า โอ้ชิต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  รู้ทางหมดแล้วจ้า โอ้ my god ใช้แอปใหม่ปรับเสียงไม่ได้อะจะปรับให้มันถึงสองร้อยเลยจะได้ได้ยินเสียงตัวเองดังๆ เพราะว่าตอนมีเพลงมันแทบไม่ได้ยินเสียงตัวเองพูดเลย บ้าจ้าบ้าจ้า เห็นอะไรแดงๆวันนี้ไง เก็บไม่ได้ <gasps> เพื่อนแกจะล่อมาทำไม เอ้ยมีคนตาย เออจัดหน่อยก็ได้
It's for the greater good, ma'am.
เดินเดินชนแกนกลาง เคยเจอฮิตบ็อกมันแล้วนะ แต่เดินไปชนเฉยเลย ซ้ายขวาหน้าหลัง เออทางนี้ มา มาเลย มาลุยเลย มาลุยกันเถอะ เกือบตกแล้วไง ตกนี่คือต้องไปเริ่มใหม่ เริ่มขึ้นใหม่ เออ เออ ไม่ใช่ว่าผมชื่อยี่สิบสี่เฮดนะ ผมชื่อ Artty underscore แล้วก็ L U I I K U K I เนี่ย ชื่อแค่นี้ เป็นเบคอนฮอทดอกนะ แต่ต้องบอกในคอมเมนต์มาก่อนตามที่ผมพูดเมื่อต้น ต้นคลิปหรือคลิปนานมาแล้ว <gasps> คือมันจุกได้นะ แต่ห้ามโดนแกนกลางมันอะ แกนกลางมันมันจะเหมือนไส้กรอก เพื่อจะไปชุบมันทำไม ปล่อยให้มันตายไปก็ดีแล้ว ไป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  เอ้ย เดี๋ยว มันขึ้นไปอยู่บนนั้นได้ไง โอ้ กระโดดไม่ได้อีกโอ้ Oh shit that good ทีนี้กระโดดได้ ทีงั้นกระโดดไม่ได้ ชิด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 กระโดดไม่ได้เหรอผ่านมาได้อะครับ ก็เป็นเทพเซียนอะนี่ตายละนาวยิ่งกว่ามะนาว โอ้ตายละนาว มันมาตอนไหนฟ้า มันมาตอนไหนเนี่ย มาแล้ว โอ้ my god Lucky Block เอฟ ซี เก้าห้าเก้าแปด ที วี เอ้า เอฟ ซี พี่ปอเก้าห้าเก้าแปด ที วี ก็มา เขาตั้งชื่อแบบนี้มาเลยเหรอ เอฟ ซี เก้าห้าเก้าแปด ที วี อย่าวิ่งตรง ถ้าเจอเล็กบอทให้จุก แบบนี้ เออ จุกแต่ห้ามโดนไอ้แกนกลางมันอ่ะ ผมเคยเห็นแกนกลางมันแหละ มันจะเป็นเหมือนไส้กรอก เมื่อกี้มันกระโดดไม่ได้อ่ะ ถ้าผมกระโดดได้นี่ผมรอดไปนานแล้วนะเนี่ย โอ้แต่มันกระโดดไม่ได้อะ ชิดชิดผมจะตาย ชิดจะตายละ ว้า จะตายแล้ว อุ้ย รอดพอดี yes เออ ทางขึ้นทางนี้ ผมรู้ทางลัดหมดแล้วด่านเนี้ย ด่านนี้ผมรู้หมด อุ๊ย ไม่เอาด่านย่านได้ไหมอะ แต่ก็ต้องเอา อยากได้ห้องครูมากกว่านะในความเป็นจริง คลิปเต็มแน่นอน ประมาณ สองสาม รอบ ในความเป็นจริงผมจะเล่นให้ถึง สิบห้า นาทีพอนะครับ แค่ สิบห้า นาทีนะ ย้ำนะ ถ้าเกิน สิบห้า นาทีก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่าผมไม่ได้พูด โอ้ย อ้าวหน้าจอดำปิดปี แต่ปิดปีไปขี้บาเลย เออใครกินข้าวอยู่ขออภัยนะ เนี่ยไม่ค่อยชอบด่าเดี๋ยวผมแหลกอะแหลกตลอดเลย ไม่ค่อยชอบเลย เออติด หัวแตก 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 เฮ้ยเจอแล้ว เจอแล้วอู้ เออกระตุก กระตุก โอ้โห กระตุก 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 ชีดผมแหลกอ่าฮ่าฮ่า ผมแหลก โอ้ยผมแหลก ช่วยด้วย ผมแหลก ช่วยผมด้วย What the ช่วยด้วย ผมตายแน่ๆ ผมตายแน่ๆ มันแหลกอ่ะ แต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อคนดูครับ ทำ ทำได้อยู่แล้ว ทำได้แบบตาย กลับมาแบบตายอะนะ <gasps> เจอแล้ว เจอเด็กบอทแล้ว แต่ไม่อยากยุ่งด้วย เบอร์ โดนล็อกอีก จิ๊บ <laughs> วิธีจุกเน็กบอทครับ ให้ทำงี้ครับ มันจุกได้ครับ มันมีแรงหน่วงมันช้าครับ เน็กบอทมันมีแรงหน่วงครับ มันช้า แต่ผมอะแหลกกว่า มันเลยตาย เออกดเมนูไปซื้อของก่อนเลย โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหวเลย แปลไทยมันแปลงี้ ใช้ดิครับ skin โคมไฟผมก็ซื้อไปแล้วนะทำไมแบบ เนี่ยผมก็ซื้อไปแล้วนะทำไม เกมบั๊กเหรอ โอ้ช่างมันเถอะ เชิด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  โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ขอตัวไปสบายก่อนนะไม่ไหวแล้วป่วย ป่วยก็บ้าแล้วคือ มันไอเนี่ยมัน หลังจากหลังจากที่อาบน้ำเสร็จมันก็เลยไอนะ ไม่ใช่ไออะจาม ติดๆอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ไปละ บ๊ายบาย